สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ by Teacher ครูเมย์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะครูเมย์จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องให้ทำให้ตัวละครมันสามารถที่จะเดินได้หรือว่าเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะครูเมย์จะมานะคะ สอนวิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราไปเปลี่ยนภาษาก่อนเนาะให้เป็นภาษาไทยนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะเด็กๆค่ะเราไปที่ปุ่มนะคะ หรือว่าโค้ดนะคะ เหตุการณ์ค่ะ คุณครูนะคะ แล้วก็เอาว่าเมื่อคลิกออกมาเป็นโค้ดตัวแรกเลย นะคะ ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยถ้าเราเมื่อคลิกปุ๊บเราจะทำแล้วเราก็ลองไปที่โค้ดเคลื่อนไหวค่ะ เคลื่อนที่ 19 ค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะ เอามาต่อกันได้เลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าแมวเราจะเดินไหม ถ้าเราอยากจะสังเกตเราเห็นปุ่มธงสีเขียวไหมคะ กดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ แมวเราก็จะเคลื่อนที่ไปใช่ไหมคะ กด 1 ครั้งจะเคลื่อนที่ไป 19 กด 1 ครั้งจะเคลื่อนที่ไป 19 กด 1 ครั้งจะเคลื่อนที่ไป 19 เนาะ เราอยากจะให้แมวเราเคลื่อนที่ไปตลอดเลย โดยที่ยังไม่ต้องกดนะคะ เราก็ให้ไปที่นะคะ ปุ่ม นะคะ ปุ่มควบคุมค่ะ แล้วเราก็ไปคำสั่งว่าวนซ้ำตลอดให้มันวนไปเลยค่ะนะคะ วนซ้ำตลอด แล้วเด็กๆเห็นช่องตรงกลางไหมคะ เราสามารถที่จะเอา ไปใส่ตรงช่องตรงกลางโค้ดได้เลยนะคะ เคลื่อนที่ไป 19 นะคะ ลองกดเลยค่ะ ตืด เห็นไหมคะ แมวเราทำไมคะ หยุดก่อนนะคะ เดินไป เลยนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ เดิน โอ้ เดินไป เร็วมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดินไปเร็วมากเลย ถ้าสมมติว่าเราไม่กดปุ่มหยุดเนี่ย มันก็จะเดินไปอยู่อย่างนั้น เรากดปุ่มหยุดก่อนนะคะ แล้วลากกลับมาที่เดิม นอกจากนั้นถ้าเราจะให้แมวเรานะคะ มันเคลื่อนที่ช้าลงหน่อยนะคะ เรานะคะ เอาคำสั่งโค้ดตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ รอนะคะ 0.1 นะคะ ดูค่ะ แมวเราก็จะค่อยๆ กระตึบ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 ไป นะคะ โอเค หยุดก่อนเนาะ ทีนี้เราอยากจะให้แมวเราอะค่ะ เดินไป พอถึงขอบปุ๊บ เราอยากจะให้แมวเรากลับมาที่เดิมนะคะ เราก็จะใช้คำสั่งโค้ดค่ะ ใช้คำสั่งโค้ดไปที่เคลื่อนไหวนะคะ ให้ไปหาคำว่าถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับค่ะ กลับมา ส่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ลองดูนะคะ กดธงเขียวนะคะ แมวจะพอชนขอบปุ๊บจะสะท้อนกลับไปกลับมา ลองดูกดธงเขียวเลยค่ะปึ๊บแมวเราค่ะเดินไปชนขอบปุ๊บ เป็นไงคะ สะท้อนกลับ สะท้อนกลับไหมคะ สะท้อนกลับมาอ้าวแต่มีปัญหาแมวเราหัวเป็นยังไงคะลูกขาแมวเราหัวทิ่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหยุดก่อนนะคะ เด็กๆเห็นคำตรงทิศทางตรงนี้ไหมคะ ถ้าแก้ไขปัญหาแมวหัวทิ่มนะคะ ให้เด็กๆคลิกค่ะ เด็กๆเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมคะ สามเหลี่ยมชนกันนะคะ ให้เด็กๆคลิกไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ แมวเราจะไม่หัวกลับอีกต่อไปค่ะ แมวเราก็จะเคลื่อนที่นะคะ ไปมาได้อย่าง สะดวกเลย นะคะปึ๊บทีนี้ค่ะ แมวเราเนี่ยนะคะ เด็กๆหยุดก่อน เราไปดูสิคะว่าแมวเรายังไม่สมจริงเนาะมันเดินเป็นเหมือนสเก็ตบอร์ด มันจะต้องมีการก้าวเท้า เด็กๆไปที่ costume เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าแมวของเราเนี่ยมีสองชุดนะคะสองชุดนะคะ ก็คือก้าวเท้าซ้ายกับก้าวเท้าขวาเห็นไหมคะ เราอยากจะให้เขาเนี่ยก้าวเท้าไม่เหมือนกับค่อยๆเดินถลาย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 ไปอย่างนี้เนาะ เราอยากจะให้เขาก้าวเท้าเดินเหมือนเสมือนจริงเนาะ เรานะคะให้ไปนะคะที่คำสั่งค่ะ ให้ไปที่คำสั่งสีม่วงรูปลักษณ์ค่ะ และหาคำว่าชุดถัดไปนะคะ มาใส่ค่ะ เขาก็จะเมื่อคลิกเนี่ยนะคะ เขาก็จะวนซ้ำเคลื่อนที่ 19 ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับแล้วก็จะเป็นชุดถัดไปก็คือชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 สลับกันไปนั่นเองเราลองกดธงเขียวนะคะปึ๊บเป็นไงคะ แมวของเราทำไมคะ เดินสมจริงขึ้นนอกกระดึบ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 เดินไปเดินไปเดินไป โอ้โห ใกล้จะสมจริงสมจังแล้วแหละ เราใส่ฉากให้มันดีกว่า เราให้มันเดินไปที่ทุ่ง สีเขียวๆลากลงมานิดนึงนะคะ อ้าว กดปุ่มค่ะ ทีนี้ตัวละครของเรานะคะ แมวของเราก็จะเคลื่อนที่ไปด้วย เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ในการทำ Scratch นะคะ อันนี้คุณครูก็จะมาสอนเพียงแต่ว่าให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับการที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่ไปมาแล้วก็ชนขอบแล้วก็สะท้อนกลับนะคะ นักเรียนก็ เอาข้อมูลนะคะ หรือว่าเอาชุดคำสั่งเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับบทเรียนในเรื่องต่อๆไปนะคะค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าเรามาดูต่อนะคะ ว่าคุณเมย์จะสอนอะไรต่อไปนะ นะคะ คลิปนี้คุณครูขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย